สาวน้อยนะคะ สาวน้อยขวัญใจของครอบครัว มีเธอตัวเดียว <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ กลับมาก็มีเขาแล่นหาบแล่นต้อน มีอิหยังมาเขาก็แล่นหา บางเทื่อนะคะ คือจั่งเขาไปพ้ออิหยังมาแล้วเขาอยาก ถ้าเป็นคนเขาอยากสิฟ้องเนาะ เขาอยากสิบอก เธอก็มาตะเกียกตะกาย เอาขาขวดแขนเฮาแหน่ อุ้มแหน่นะคะ แต่อีกแนวหนึ่งนี่ โอ้ คันได้กลิ่นทางอื่นมาแล้วนางมาจัดการเลยค่ะ เลียเอาอยู่ว่าซั่น อันนี้คือเพิ่นเห็นเฮากลับมาบ้านแล้ว ลาวก็สิบ่ไปไสค่ะ ลาวสินอนเฝ้านอนอยู่นี่ล่ะค่ะ พอจากนั้นมาอีกจักหน่อย ลาวก็สินอนกรน <laughs> นอนกรนจนตกใจ อันนี้มันเป็นหมาขี้อ้อนนะคะ เป็นหมาขี้อ้อน นอกจากสิเป็นขี้อ้อนแล้ว ถ้าเป็นคนเขาก็สิเว้าได้ เขาก็สิเว้าแล้วนะคะ นอนซะลูก นอนซะ แปมเอ้ย นอนเอ้ย บอกให้นอนลาวก็นอน แต่ก่อนสิให้อาหารนี่ค่ะ บอกเอานั่งรอลูก ลาวก็นั่งนะคะ ลาวก็สินั่งลง เอารอ ถ้าเอาอาหารวางให้แล้ว ถ้าบอกรอ ลาวก็รอค่ะ บอกเอากินได้ ลาวจะกินของลาว แต่ว่าถ้าลาวเฮ็ดผิดมานี่ ลาวมีความรู้สึกว่า สิถืกด่าอิหยังอีกน้อ ลาวก็สิบ่กล้าล่ะ หางตกค่ะ หางตกแล้วก็หูตก แล้วทีนี้เป็นย้านๆ นะคะ คือคนเฮานี่แหละค่ะ ไปเฮ็ดผิดมาแล้ว โอ้ย สิถืกหยังอีกน้อ คิดไว้แล้วค่ะ หมาคือกันค่ะ คนมีพฤติกรรม มีแบบใด หมามันเอาไปหมดเลย เนี่ยค่ะ จั่งซี้แล้ว นอนอยู่ทางนอก ได้ยินเสียงกรนเนี่ย ลาวก็กรนเอามั่งล่ะค่ะ เทิงคนเทิงหมาล่ะค่ะ กรนแข่งกันบัดทีนี้ แต่ว่าคันเฮาไปไสมานี่ ลาวได้กลิ่นหมา ลาวก็สิฟ้าวแล่นมาหา ลาวก็สิฟ้าวมาดม ว่าไปเฮ็ดอิหยังอยู่ไสมา จั่งซี้นะคะ แล้วหลายเทื่อแล้วนะคะ เวลาสิไป เวลาสิพากันบ่อยู่บ้านนี่ พากันออกไปนี่ ก็พากันเตรียมกระเป๋า ลาวก็สิคอตกละห้อยมาค่ะ สิพากันไปไสน้อ คือแบบตาละห้อย บ้านเฮาเอิ้นน้ำตาหงส์หน่วยนะคะ น้ำตาก็สิคลอเบ้า ก็เลยบอก ลูก เดี๋ยวกลับมานะ ลาวก็สินั่งเบิ่งจนเฮาไปอะค่ะ จนล็อกประตูบ้านจนเฮาไป ลาวก็จั่งสิกลับคืนมา แล้วลาวก็มานั่งถ่า จั่งพ้อเพิ่นจั่งซี้นะคะ ถ้ายังบ่เข้าบ้านเลาก็สินั่งท่าอยู่หน้าบ้านนะคะ นั่งได้ยินเสียงรถนี่แล่นหูตั้งก่อนเลย คือสัญชาตญาณเขานะคะ เขาสิรู้ของเขาเองว่าผู้ใดเป็นมิตร ผู้ใดบ่เป็นมิตร จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าเคยถูกด่าถูกว่าแล้วนางก็สิจำ ตอนนี้คือกันค่ะ เวลาออกไปจากบ้าน แล้วเอาแปมเข้าบ้าน ถ้ายกมือขึ้นนี่ฟ้าวแล่นเข้าบ้าน อยู่ไกลส่ำใดก็ฟ้าวแล่นกลับคืนมานะคะ อันนี้อะ กว่าสิรอดมาได้แบบนี้นะคะ โอ้ หมดเงินหลายเติบค่ะ ก็เติบบ่เติบก็ 20,000 30,000 พู้นล่ะค่ะ อยู่เนี่ย ถูกเขากัดแหน่ กัดแล้วก็ไปผ่า แล้วก็ไปเย็บ แล้วก็หาหมอ แล้วก็ปิดแผล แล้วก็ฉีดยา ตรวจเลือด ฉีดยาแก้อักเสบ ฉีดยาฆ่าเชื้อ สารพัดนะคะ ถึงบอกว่ามีตัวเนี้ยค่ะ อยู่ได้โดนที่สุดที่อยู่นำกันมาเนี่ย อายุหมา 4 ปี ถ้าอายุกับคน 4 ปี ตีเป็นอายุหมา มันจักปีละคะ อันนี้ก็คำนวณบ่ถูกนะคะ แต่ลูกสาวนี่ลาวสิคำนวณถูกอยู่ ก็คืออยู่ได้หลายปีแล้ว เขาน่ารักนะคะ น่ารัก ยอมรับอีหลีค่ะ บ่เคยมักหมาจักเทื่อ แต่คันมาเลี้ยงตัวนี้แล้วรู้สึกฮักค่ะ ฮักเขา เขารู้จักความค่ะ รู้จักความคือคนเลย นี่แล้ว นอนแล้วค่ะ ให้กินข้าวกินอาหารนะ เอาบอกกินข้าวไปลูกไป ตอนเช้าเห็นเฮากินกาแฟน่ะ มาแล้ว สิได้กินขนมก็ฟ้าวแล่นมา มาขอกินค่ะ ฮักค่ะ ฮักหมา แต่ว่าไปเห็นหมาตัวอื่นอยู่ทางใดนี่น้ำตาตกคือกันค่ะ รู้โตนเขา รู้โตนหมา รู้โตนหมา รู้โตนแมว เขาคือคนนะคะ หมาเนี่ย หมาก็คือคน ซึ่งเพียงแต่ว่าเขาบอกบ่ได้เท่านั้นเอง เขาอยากได้อิหยังเขาก็แล่นมาหาเฮา เขาก็แล่นมาบอกเฮานะคะ บางครั้งนี่หมานี่สิดีกว่าคนพู้นล่ะ คือคนเฮานี่ มีอิหยังก็ปั๊บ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  แต่หมานี่อยากสิเว้าเขาก็เว้าบ่ได้ เว้าบ่ได้ เขาได้แต่เบิ่ง บอกอิหยังเขาก็ไป แต่คนนี่มันบ่แม่นนะคะ บางเทื่อเรายังมีความคิดนะคะ โอ้ย บอกคบกับหมา บอกกับหมาดีกว่าบอกกับคน เพิ่นว่าล่ะค่ะ <laughs> ความคิดของคนเฮา นี่แหละค่ะ ที่ว่าเอา เป็นหยังคือจั่งเอามาให้เบิ่งแนวนี้ อยากให้เอามาเบิ่งนะคะ ว่าวิถีชีวิตของหมา มันบ่ต่างจากคนเฮาดอก ถ้าหมาเขาอยู่สำบาย เขาสงบ เขาก็อยู่ของเขาแบบนี้ มื้อหนึ่งเคยมีดอกค่ะ โอ้ย เวียกบ่งานการบ่สร้าง กินแล้วก็นอน เธอก็สิคอตก คือคนนี่เด้ค่ะ มีความรู้สึกว่า คือคนแบบเบิ่งหน้าเฮาแล้วนี่ คอตกเด้ค่ะ ถูกด่าอีกแล้ว จากนั้นก็สิแล่นออกจากบ้าน แล่นออกจากบ้านแล้วคือเครียดล่ะค่ะ แล่นออกจากบ้านไปทำใจแล้วจั่งแล่นกลับเข้ามาอีก อันนี้พันธุ์อิหยังคะ พันธุ์ชิวาวาผสมกับ พันธุ์ปอมนะคะ พ่อเป็นปอมแม่เป็นชิวาวา อ้ายก็ตายแล้ว น้องก็ตายแล้วค่ะ เหลือเพิ่นตัวนี้ล่ะค่ะ น้องก็ถูกกัด หมาใหญ่กัดนะคะ ใส่ปอดใส่ตับพู้นล่ะค่ะ เบิ่งเอาบ่ทันเนาะพี่น้อง ไปแล้ว เพิ่นนี่ แต่ว่าเพิ่นนี่ถือว่า แกอ้วนนะคะ อ้วน เวลาหมาใหญ่คาบเนี่ย มันจะเนื้อหลาย มันจะเข้าเนื้อหลายกว่า แต่ป